มาดูกันต่อนะครับสำหรับการที่เราเข้าไปเจาะพวกกลุ่มมิจฉาชีพเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูหน้าองค์หน้าแอปกันนะครับ เมื่อกี้นี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปดูในไลน์กันได้ นี่นะครับก็คุยกับเจ้า ท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แหมออกตัวว่าเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด้วยนะฮะ นี่คือกลุ่มที่มีหน้ามงหน้าม้าอยู่ในนี้เพียบเลยนะครับ ดูกันให้ชัดๆก่อนนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวก หน้าม้าที่เขาลงมาว่าเออมีเงินเข้าแล้วถอนได้จริงอะไรประมาณนี้ พวกนี้นะ สามสองห้าศูนย์แม่อย่างเยอะนะครับ บางคนนี่ก็ลงภาพมาอุ้ยกำไรเข้าแล้วครับสุดยอดมากครับดีใจด้วยนะครับถอนแล้วครับเอามาอวดได้เลยนะพี่ได้สิ เดี๋ยวขอตัวไปถอนทางอาจารย์ก่อนแล้วกัน นี่นะครับ เรื่อยๆครับนี่ลุงแกล้งยิ้มไปนิดนึงครับตรงนี้ นะฮะตาแอตตาสวัสดีครับพี่ได้ลงทุนไปยังก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ นี่นะครับนี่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 ถอนแล้วครับถอนเรียบร้อยครับ สามพันสองร้อย ครับโอ้โหนะฮะ ใครอย่าไปหลงเชื่อนะครับตอนนี้คนโดน มีผู้เสียหายรวมประมาณ สิบล้านกว่าบาทแล้ว นะครับ แล้วภารกิจที่เขาให้เข้าไปทำเนี่ย นะครับยิ่งเข้าไปทำหนักๆอันนี้คือเนี่ยด็อกเตอร์สุวิทย์มหาโกศลอะไรที่เขาแอบอ้างชื่อมาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยลุงทำไปแล้วนะครับนี่นี่คือตั้งแต่แรกเริ่มนะทักเข้าไปนะครับปุ๊บตั้งแต่แรกเริ่มจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ย จะเป็นคนนี้นะฮะ เขาตั้งชื่อมาแบบนี้นะครับ ชื่อนี้แอบอ้างมาทั้งทั้งสิ้นนะครับทั้งสิ้นเลยนะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยเข้าจากแอป Thai Daily นะบอกก่อนนะ ใน Thai Daily เนี่ย เพียบนะครับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับเข้ามาปุ๊บทักกันปุ๊บเรียบร้อยนะครับของเราเป็นการลงทุนในรูปแบบการลงทุนฝากเงินคือนั่งเฉยๆได้เงินมันมีที่ไหนครับ นะครับ ลงทุนสองร้อยได้นั่งห้านาทีอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยแบบนี้นะครับอันตรายมากคือนี่อันนี้ลุงลองไปสองร้อยบาท ลุงทดสอบไปสองร้อยบาท แค่นั้นแหละนะครับ อย่าไปทำนะครับ ถ้าจะทำแล้วได้แบบลุงแน่ๆคือทำครั้งเดียวนะครับแล้วก็ออก <coughs> นะ ทำครั้งเดียวแล้วก็ออกมาเลย นะครับ เวลาเข้าไปในเว็บเขาแล้วเนี่ย หน้าตาเว็บก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตาเว็บจะเป็นแบบนี้ ฟืบ นี่ นะครับ เราต้องกรอกรหัสอะไรเข้าไป นี่นะ เอออันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะครับ เนี่ยกรอกเข้าไป เข้าสู่ระบบปั๊บ นี่นะครับ เข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากครับ ไม่มีงานอะไรที่อยู่ๆได้เงินมาเฉยๆแต่อันเนี้ยเขาจะหลอกให้เราตายใจก่อน ในครั้งแรก ครั้งแรกเนี่ยเขาจะหลอกให้เราตายใจก่อนนะครับ นะ ครั้งแรกครั้งสองเนี่ยเขาจะหลอกให้เราตายใจก่อน <coughs> นี่ครับ <coughs> บันทึกการถอนเงิน อันนี้เราถอนมาแล้วสามร้อยเราลงทุนไปสองร้อยเราได้มาร้อยหนึ่งเฉยๆนะครับก็เอาแค่นี้พอครับไม่ต้องไปโลภถ้าไปทำต่อนะครับจะมีภารกิจซึ่งเขาจะบอกให้เราแบบต้องมีภารกิจถอนเงินต้องโอนเงินไปเท่านี้อีกเท่านั้นอีกนะครับ ก็ระวังกันให้ดีบอกกันเลยระวังกันให้ดีนะครับตรงนี้ ระวังนะ เตือนกันแล้วนะ มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เยอะถ้าจะทำทำแบบลุงหนึ่งครั้งพอแล้วออกได้ร้อยหนึ่ง พอจบนะครับออกนะครับไม่ต้องไปสน แค่นั้นนะครับ อ่า นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วนะครับนี่ขั้นตอนการเข้าไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับแค่เข้าไปลงทะเบียนแล้วก็กรอกอะไรนี่ นะ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเชิญเรามาให้เรามาคุยกับคนที่ว่างอยู่คนหนึ่ง ซึ่งไอคนที่เขาไม่ว่างเนี่ยทำไมเขาถึงให้เรามาคุยกับคนนี้เพราะว่าไอคนเนี้ย ว่าง ว่างก็คือไม่คือไม่ต้องไปสนใจชื่อนะครับชื่อเนี่ยแอบอ้างมาคนเนี้ยว่างเขาก็จะมาคุยกับเราโดยตรงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อาจจะไปเป็นหน้าม้าอยู่ในกลุ่มนี้ นี่คือกลุ่มที่มีหน้าม้าอยู่ในนี้ นี่นะครับโอ้ยยังอยู่กันไหมครับอยู่จ้าทำไมครับพี่เปล่าครับหาเพื่อนลงทุนต่อเนี่ยหน้าม้าทั้งนั้นเราลุงบอกให้นะ เออนี่นะอย่าลืมเอามาโชว์ด้วยนะครับในหน้านี้ นะครับเสียดายอ่ะเดี๋ยวลุงจะแกล้งพิมพ์ไป เสียดาย งบไม่พอ นี่นะครับลุงแกล้งคุยเลยฮะ นี่นะครับ เสียดายงบไม่พอ นี่นะอ่า <coughs> เสียดายงบไม่พอคืออะไรครับ นี่นะครับเขาให้เราไปทำภารกิจต่อจากนี้ก็คือภารกิจของ ตรงนี้นะครับ คน ตรงนี้เลยนะดูนะครับ นี่ฮะ รายการสั่งซื้อ A นะครับ เงินลงทุน พันสองร้อย จำนวนเงินที่ถอนได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ตอนนี้ยังไม่มีใครทำภารกิจแน่มีการอย่างนี้ด้วยครับ ลงทุน สามหมื่น ได้ สี่หมื่น ก็คือได้หมื่นหนึ่งนะครับ เนี่ย คือมันจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ เวลาเข้าไปทำนะครับ เขายังไม่ได้แจ้งนะครับ อ่า เดี๋ยวลุงจะลองไปถาม ถามในนี้ นี่นะครับ ถ้า ถ้าจะทำ ถ้าจะทำพันสองต้องทำยังไงครับ ถามกันสดๆเลยนะครับ นี่ครับ ลองถามไปดูก่อนครับ ลองถามไปดูก่อนครับ ถ้าจะทำพันสองต้องทำยังไงครับ นี่นะ ถามคนนี้เลยครับ อ้าว อ่านแล้วครับ ถ้าจะทำพันสองต้องทำไงครับ สนใจลงทุนพันสองนะครับ นี่เอาเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาเอาความลับของเขาออกมาครับ แต่เราจะยังไม่โอนอะไรนะ ถ้าโอนไปเนี่ย เดี๋ยวขี้แตกนะฮะ ขี้แตกเลยครับ ครับไปสิ สนใจลงทุนพันสองนะครับ ครับไปสิครับ นี่นะฮะ เอาแล้วครับ แหมเอาแล้วครับมาแล้วครับ อะไรครับเนี่ย คือมันมีภารกิจในนี้นะฮะ คำสั่งซื้อหนึ่งเดี่ยว คำสั่งซื้อหนึ่งชิ้นยอดรวมคำสั่งซื้อโปรดปฏิบัติการตามคำแนะนำด้วย นี่แหละครับ ภายในห้านาทีรับปันผลกำไร ได้กำไรได้ปันผลแค่ สองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับนะ แต่อย่าไปทำนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้คือ พันสองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะถาม ลุงจะถาม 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 แล้วถ้าภารกิจ สามหมื่นล่ะครับ อ่า ถ้าสามหมื่นล่ะครับ ถ้าสามหมื่นล่ะครับ คือพอดี อยากได้เยอะๆ นี่ครับเหมือนแบบเราจะเป็นติด ติดร่างแหเขานะครับเหมือนแบบติดร่างแหแล้วก็ต้องแบบอยากได้นะครับพิมพ์เข้าไปว่าอยากได้เยอะๆครับ เหมือนแบบสนใจครับอยากได้ครับ ถ้าสามหมื่นล่ะครับ ครับอ่าครับไปเลยรับไหมครับครับอ่าเดี๋ยวดูฮะดูฮะ ดูนะครับเดี๋ยวเราจะมีเราจะเห็นแผนเขาว่าเขาจะหลอกอย่างไร สักครู่นะครับไปเอาแผนมาครับเดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เอาให้เห็นกันไปจัดๆ ทำไมถึงมาทำคลิปนี้ครับเนื่องจากลุงก็ โดนมาเหมือนกันนะครับในรูปแบบลักษณะอย่างนี้ไม่ต่างกันนะครับของลุงโดนไป หนึ่งหมื่นสามพัน แปดร้อยห้าสิบสอง บาท ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับเนี่ยแล้วก็เข้ามาให้เข้ามาดูกันเลยว่ามัน โดนกันจริงๆนะครับโดนกันจริงๆนะครับ นี่นะครับบัญชี พัสวรางเพ็งเรืองเนี่ยเจ้าของบัญชีเนี่ยคือใครก็ไม่รู้ นี่นะฮะ ดูภารกิจให้ดีนะครับ ดูตรงนี้นะครับทุกคนดูตรงนี้นะครับภารกิจตรงนี้มันจะต่างครับ ภารกิจอันเอ่อภารกิจอันแรกเนี่ยเขาจะบอกว่าตรงนี้ คำสั่งเดี่ยวหนึ่งคำสั่งซื้อหนึ่งชิ้นยอดรวมคำสั่งซื้อ หนึ่งคำสั่ง แต่ตรงนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ตรงนี้โคตรโหดนะครับลุงจะบอกอะไรให้นะครับไม่ใช่แค่เงิน สามหมื่น นะครับ ถ้าไปทำภารกิจนี้นะครับคำสั่งซื้อคู่หนึ่ง คำสั่งซื้อสามชิ้น หมายความว่า ท่านต้องโอนเงิน สามหมื่นสาม รอบ ลุงจะลองถามนะครับ ท่านต้องโอนเงินคำสั่งซื้อ คู่ คำสั่งซื้อสามชิ้นยอดรวมสามคำสั่งซื้อ ผมงงครับ คำสั่ง สาม ผมงงครับคำสั่งเดี๋ยวลุงจะถามให้ละเอียดนะฮะ ผมงงครับซื้อคู่หนึ่งคำสั่งซื้อสามชิ้นคืออะไรครับ ผมงงครับซื้อ ซื้อ ซื้อคู่หนึ่ง ซื้อคู่หนึ่ง อ่านะฮะแล้วก็ คำสั่งซื้อ สามชิ้นคืออะไรครับ ผมงงครับ เว้นวรรคหน่อย ผมงงครับ ซื้อคู่หนึ่ง คำสั่ง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน คำสั่งซื้อ สามชิ้น คือ คือยังไงครับ นี่ฮะ ผมงงครับซื้อคู่หนึ่งคำสั่งซื้อสามชิ้นคือยังไงครับ รอเขาตอบแป๊บหนึ่งครับใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่านแล้วครับอ่านแล้วครับ ผมงงครับคำสั่งซื้อคู่หนึ่งคำสั่งซื้อสามชิ้นยอดรวมสามคำสั่งซื้อ รอครับรอครับรอเขาพิมพ์ครับ งงฮะ จะใช้เวลามากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ได้กำไรแน่นอนจากปกติใช้เวลาห้านาทีแต่ตอนนี้จะประมาณถึง สิบถึงสิบห้า นาทีแต่จะได้กำไร สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ไปเรื่อยนะครับตรงเนี้ยนะฮะ ซื้อคู่หนึ่งคำสั่งซื้อสามชิ้น โอ้โหสุดยอดครับ นี่นะครับหลอกลวงกันเห็นเห็นนะครับเดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นใครไปโอนเงินตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรียบร้อยนะ ก็หมายความว่า คำหนึ่งซื้อ มันเป็นคำสั่งซื้อคู่หนึ่งคำสั่งซื้อสามชิ้นหมายถึงคุณต้องโอนสามหมื่นสามรอบสามรอบแล้วไม่พอนะครับ นะครับรวมสามคำ รวมสามคำสั่งซื้อด้วย เราเน้นไปตรงนี้เลยนี่นี่นี่ เน้นเน้นไปตรงนี้เลย นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย คือ ต้องโอน ต้องโอนสามหมื่นสามรอบเหรอครับ นี่ฮะ ถามไปเลยครับ คือต้องโอนสามหมื่นกี่รอบครับ แล้วถอนได้ไหมครับ แล้วถอนได้เลยไหมครับ จบคำสั่งซื้อก็ถอนเลยครับนะ อันนี้ไม่เชื่อนะครับไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนครับ นะฮะ ก็สรุปกันมาเป็นอย่างนี้นะครับเท่าที่โดนกันมานะครับโอ้โหโดนกันมาแบบ นะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยใครไปหลงเชื่อนะครับคิดว่าจะถอนได้นี่ไม่มีทางนะครับลุงยืนยันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ เอาไว้เป็นอุทาหรณ์อย่านะครับอย่านะครับมีผู้ เสียหายลุงอยู่ในกลุ่มผู้เสียหายอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งลุงไม่ไม่เปิดเผยนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะ นะครับ อย่างเงี้ยอย่าไปทำกันนะครับก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับอย่าเข้าไป หลงกลเล่อุบายพวกมิจฉาชีพพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนเพียง เท่านี้ นะครับนี่ไปดูครับไปดูครับไปดูครับนี่ มันยังหลอกคนอยู่ในนี้อยู่แบบ นี่นะครับนี่คือหน้าม้าทั้งนั้นนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ นี่นะ นี่ครับ นี่นะฮะ อย่าไปเชื่อให้มากนะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหหน้า หน้าม้าทั้งนั้นเลยนะครับเต็มไปหมด นี่ครับ ระวังให้ดีนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้ ที่อยู่ในนี้กันทั้งหมดนี่นะครับระวังกันให้ดี ระวังกันนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้ากับลุงมานีชูใจครับสวัสดีครับ